ปูกระเบื้องฝาผนังห้องน้ำพี่น้อง ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะปูแค่ครึ่งเดียวเนาะนะคะ เสร็จแล้วมุมนู้นก็เสร็จแล้วนะคะเหลือมุมนี้นะคะ นี่ค่ะเหลือทางนี้ เนาะนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เหลือฟักนี้ยังเนาะพรุ่งนี้ นี่หน้าต่างที่ ลื้อออกนะคะ ปิดปิดตายนะคะลื้อหน้าต่างออกปิดแล้วก็อิฐปิดเนาะนะคะใส่ อิฐแก้วนะคะสองก้อนนะคะเพื่อความสว่างนะคะในห้องรับแขกเนาะนะคะ ยังมาเสร็จจ้ะนะคะอันนั้นฉาบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือก่ออิฐตรงนี้นะคะก่อห้องนะคะห้องรับแขก เนาะ งานที่ยังเหลือนะคะ อันนี้ห้องครัว ทุบหน้าต่างออกใส่ อะไรนะอิฐ อิฐแก้วเนาะ
อ่า
หกก้อน
แก้วแก้ว
อิฐแก้วหกก้อนหนึ่งกล่อง แล้วก็ฉาบฉาบตรงนี้นะคะฉาบใต้ฐาน ปูไว้ปูกระเบื้องพรุ่งนี้
เออรู้จักขวดออกมาบ้างนั่นน่ะ
<laughs> เป็นช่างพร้อมเก็บกวาดพร้อมในตัวใช่ไหม
อืมแล้วไปเห็นดีกว่าปู่ที่บอกแล้ว
ดูแค่ทางเดินไปก่อน
นี่ห้องรับแขก สีฟ้าค่ะ นี่ทาเป็นรอบแรกแล้ว ขัดเรียบร้อย ทารอบแรก อันนี้รอบสอง นี่กำลังกิ้งรอบสอง ฝ้า รอบแรกผ่านไป เออรอบสอง นี่ซื้อกระเบื้องมาเพิ่มอีก ศาลพระภูมิสาม ห้องน้ำเจ็ด ห้องครัวสองเพิ่ม ดูพื้น ขาวโพลนเลย พื้นในบ้าน เหลือท่านี้ก็เหลือลงลงสีเนาะตรงเนี้ยนะแต่ว่ารอเก็บตรงนี้ก่อนรอกออิฐแล้วก็ กออิฐฉาบตรงนี้แล้วถึงจะ ทาสีทีเดียวพี่น้อง นะ